มาบอก ผมอยู่กับเทศบาลแม่สอดนี่มา30 ปีแล้วเทศบาลตำบลเมืองนคร แล้วคิดว่า ในชีวิตผมนี้ อยากจะมาพัฒนาพบพระ ก็เลย มีความตั้งใจว่า อยากมาลงผู้แทน นะครับในเขต2ก็จะมีอำเภอแม่สอดพบพระอุ้มผาง ซึ่งวันนี้แล้วผมก็ไปที่พบพระคนก็รู้จักผมเยอะนะ วันนี้พอดีท่าน ประธานยุทธศาสตร์ พรรคมาเที่ยวมาหาผม แล้วจะมาฟังข้อมูลจากพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ของ เขต2ซึ่งมีพบพระด้วย ผมตั้งใจที่จะ คิดว่า มีหลายพรรคนะครับที่มาหาผม นะมีหลายพรรคนะ แต่พรรคที่ผมมั่นใจว่าจะมาดูแลพี่น้องชาวพบพระได้อย่างเป็นอย่างดี มีประสบการณ์มีความสามารถและเป็นนโยบายที่เคยทำได้ จำได้ไหมครับ ตอนนั้นนายกทักษิณเป็น นายกรัฐมนตรีไทยรักไทย30 บาทรักษาทุกโรค กองทุนเงินล้าน ประกันราคาข้าวตอนที่ยกยิ่งลักษณ์หลายอย่าง พอเปลี่ยนแปลงจากไทยรักไทยมาเป็นเพื่อไทยแล้ววันนี้ เพื่อไทยก็ได้รับกระแสตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างมาก เพราะว่าเป็นพรรคที่ คิดแล้วทำได้ นะครับคิดได้ทำเป็น ผมก็เลยบอกว่า ผมอยากไปอยู่พรรคเพื่อไทยก็ถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าทุกอำเภอบอกว่าให้นายกฝอเนี่ย มา อยู่ที่พรรคเพื่อไทยเป็นผู้แทนของพรรคเพื่อมาดูแลพี่น้องประชาชนในเขต3 อำเภอ จากข่าวสารที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าการเช็คโพลเนี่ย เห็นไหมครับ พรรคเพื่อไทยมา อันดับต้นๆอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ทั้งภาคเหนือ ภาคใต้ก็เริ่มกระแสเริ่มมาแล้วเพราะว่านโยบายที่ ได้แจกเอาไว้เนี่ยมันเป็นนโยบายที่ทำได้และมีผลโดยตรงต่อพี่น้องประชาชน ผมเองเดี๋ยวจะลงมากันอีกรอบนึงไปถึงบ้านเลยนะครับที่ตำบลวะเล่นะฮะไปพบตำบลช่องแคบจะเข้าไปพบทุกพื้นที่พอดีวันนี้ มา ทางผู้ใหญ่ในพรรคนะครับโดยเฉพาะท่านประธานยุทธศาสตร์ได้มาฟังข้อมูล ความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชน เอาเลยนะเพื่อไม่ให้ เป็นการรบกวนเวลา ในการคิดใหญ่ทำเป็นของพรรคเพื่อไทย ซึ่งผมคิดว่าเอาละผมจะเป็นตัวแทนในนามพรรคเพื่อไทยเพื่อเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวพบพระ นโยบายที่สำคัญก็คือการพักหนี้เกษตรกร ทั้งต้นทั้งดอกก็รู้ว่าในหลายปีที่ผ่านมานะครับ การค้าขายโดยเฉพาะ พืชไร่ต่างๆเนี่ย มันราคาก็ไม่ดีนะ แล้วทุกคนบางคนก็เป็นหนี้บางคนก็เป็นหนี้นอกระบบดอกเบี้ยร้อยละ5 บาท 10 บาททำให้ ครอบครัวนี่เดือดร้อน ก็นโยบายของพรรคเพื่อไทยคือพักหนี้ไปเลยพักดอกได้3 ปี ไม่ต้องจ่ายหนี้จ่ายดอกเพื่อเอาเงินที่มีอยู่มาหมุนเวียน ทำมาค้าขายในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็เมื่อวาน นะครับ พรรคโดย ตัวแทนของพรรค คือ ท่านเลยนะ ที่ประกาศ เรื่องดิจิตอลวอลเล็ต
เศรษฐา
เศรษฐา
ทวีสิน
ศิระชัยเศรษฐา ทวีสินนะ ทุกคนอาจจะได้ดูใน YouTube แล้วใช่ไหม เรื่อง การ เรียกว่านะครับ
เอาเงินดิจิตอล
เอาเงินเข้ากระเป๋าเรา ซึ่งเป็นนโยบายของพรรคที่ทำแล้วโดนใจทุกคน ซึ่งวันนั้นยังไม่ได้บอกเลยว่าเข้ากระเป๋าต่อคนเนี่ยเท่าไหร่ หลักเกณฑ์มันเป็นอย่างนี้นะครับ เนื่องจากพรรคมองเห็นว่าหลายปีที่ผ่านมา8 ปีเนี่ย พี่น้องเนี่ยลำบากไหมครับ ลำบากนะ เศรษฐกิจการค้าการลงทุนรวมทั้งการค้าขายพืชไร่เนี่ย บางคนถ้าไม่มีอะไรไม่มีต้นทุนที่ดีบางคนก็เจ๊งเลย นะแต่วันนี้พรรคเพื่อไทยมองว่าละเราจะเพิ่มรายได้ให้ อันนี้ก็เป็นทางหนึ่งที่สำคัญนะครับ โดยมีแนวทางว่านะครับขออนุญาตน้องที่บ้านมีกี่คนครับ ที่อยู่ในทะเบียนบ้านบัตรประชาชนมี4 คน ท่านเศรษฐานะครับซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีบอกว่า บอกในนามของพรรคเพื่อไทยว่า1 คน ให้ 10,000 ครับ 10,000 บาทนะแต่ว่าบ้านน้องมี4 คนใช่ไหมครับ 40,000 นะแต่ต้องอายุ16 ปีขึ้นไป นะ ถ้าต่ำกว่า16 ปีนี้ไม่ได้นะ ต้อง16 ปี คนเฒ่าคนแก่นะที่มีอยู่ในทะเบียนบ้านได้ทุกคน16 ปีขึ้นไป แล้วเงินก้อนนี้ นะจะมีการออนไลน์เข้ามา อยู่ในโทรศัพท์เราหรืออยู่ในบัตรประชาชนเราที่สามารถไปเบิกจ่ายได้ อันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมีวิธีการชี้แจงกันอีกทีหนึ่งนะครับ
พี่อยากให้โด่งก็ได้ที่เลย
เดี๋ยวเชิญนะทีนี้ การเพิ่มรายได้ นอกจากจะมีนโยบายที่เอาเงินเข้ากระเป๋า ชาวบ้านทุกคนแล้ว เงินก้อนนี้นะครับให้ใช้จ่ายใน เขตอำเภอ เขตเอาเช่น ในเขตเทศบาลพบพระ ห้ามห่างกัน4 กิโล ถ้าเกิน4 กิโลได้เงินนี้ใช้ไม่ได้ เนาะ แล้วให้ใช้ภายใน6 เดือน ถ้า6 เดือนใช้ไม่ได้เนี่ย เงินไม่หายเลยนะครับ เดี๋ยวละเอียดจะให้ทางพี่โด่งอธิบายความว่ามันจะทำอะไรกันแต่ในหลักการกว้างๆคือเอาละบ้านไหนมี7บ้านผมมี7 คนครับ16 ปีขึ้นไปก็ผมได้70,000และขั้นตอนเดี๋ยวจะให้พี่เขาอธิบาย ยกระดับ30บาทรักษาทุกโรคอันนี้ก็เป็นเรื่องเก่าซึ่งจะต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะมีวิธีการที่จะการดูแลรักษาอาจจะง่ายขึ้นผ่านระบบออนไลน์หรือการโทรศัพท์คุยกันระหว่างคนไข้กับหมอนะครับ เรื่องการเพิ่มรายได้อีกเรื่องหนึ่งก็เด็กนะครับลูกหลานเราที่จบปริญญาตรี นะซึ่งแต่ก่อนเนี่ย เคยทำงานที่เทศบาลหรืออบต.บางคนก็ได้ ถ้าเป็นพนักงาน10,000 เดียวหรือ 15,000 ปริญญาตรีต่อไปก็จะปรับขึ้นเป็น 25,000 นะ เพื่อที่จะให้ ลูกหลานเราหรือว่าคนที่เขาทำงานเนี่ยมีรายได้มากขึ้นเพราะรายจ่าย มันมีมากกว่ารายรับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มนะครับ รายได้ให้กับพี่น้องทั้งหมดนะครับไม่ใช่เฉพาะกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดกรณีถ้าจบปริญญาตรีแล้วสามารถที่จะไปทำงานแล้ว ได้เงินเดือน 25,000 บาทนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การจัดที่ทำกินนะสปก.เดี๋ยวยังไงพี่โหน่งจะมาชี้แจงว่า ปัจจุบันนี้ที่ทำกินของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันเดือดร้อนมาก นะมีปัญหาเกี่ยวกับ ที่ของสปก.บางทีก็เป็นใบบทบ5อะไรต่างๆซึ่งเราจะมีการ แก้ไข ให้มีเอกสารที่จะเอาไปใช้ในการทำธุรกรรมได้ซึ่งเดี๋ยวทางพี่โด่งก็จะชี้แจงนะครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้าง ทั้งหมดนี้ก็เป็นนโยบายพรรคซึ่งจริงๆมีมากกว่านี้ ผมกลัวว่าพวกเราก็ร้อนกัน และว่านี้ผมจะมีภารกิจลงไปที่แม่สอดอีกก็เป็นข้อมูลสั้นๆว่านะครับ วันนี้ผมตั้งใจที่จะมารับใช้พี่น้องชาว พบพระอำเภอพบพระซึ่งเป็นอยู่ในพื้นที่3อำเภอเขต2นะครับหลายคนก็รู้จักผม หลายคนก็ยังไม่รู้จักกันบางคนรู้จักแต่ชื่อ วันนี้จะแสดงตัวไปเป็นแล้วว่าจะขออนุญาตรับใช้นะ มีอย่างก็บอกกล่าวก็ได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับอยากจะบอกว่า บัตรเลือกตั้งนะครับจะมี2ใบ จำได้แม่นนะ จะงงบัตรเลือกตั้ง พรรคเนี่ย นะพรรคเพื่อไทยเบอร์ 29 นะครับ เนาะ บัตรเลือกสมาชิกหรือเลือกสสเขตเนี่ย เบอร์ 4เนี่ยเบอร์ 4นะอย่างนี้นะ แล้วก็ของอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นเบอร์ 29อย่าไปงง เพราะบางคนก็เวลาเข้าคูหานะครับเขาจะงง โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่คล้ายๆกันเลยเอ๊ะอันไหนเป็นเบอร์พรรคอันไหนเป็นเบอร์คน แล้วพอไขว้กันไป แล้วทีนี้ยุ่งเลยครับ ทั้งพรรคก็ไม่ได้คนก็ไม่ได้แล้วแต่ว่า งั้นในช่วงใกล้ๆเดี๋ยวจะมาชี้แจงอีกทีนึงนะ นโยบายตรงนี้มีมากนะครับหลายอย่างอยู่ในนี้ไปดูกันนะโดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรกรชาวปากยอแล้วก็คนไทยซึ่งถือว่าเป็นพี่น้อง คนไทยเหมือนกันสิทธิประโยชน์เลือกพรรคที่ให้นโยบายไว้เนี่ยก็จะได้รับการทั่วหน้า นะ ผมเองก็ฝากเนื้อฝากตัวว่าขอให้นะครับ พี่น้องชาวพบพระ เลือกทั้งคนพรรคทั้งพรรคนะครับ พรรคเพื่อไทย คิดใหญ่ ทำเป็นเพื่อคน อำเภอแม่สอดคนพบพระและก็คนอุ้มผางครับขอฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ เอาละพี่โด่งอธิบายละเอียดหน่อยจะได้เข้าใจกันนะครับ